โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ แมวดำนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่า Roblox นั่นเองครับ กับ map ที่ชื่อว่า Prison Life นะครับผม ก็คือเกม จำลองการเป็นคนคุกนะฮะ หรือว่านักโทษนั่นเองนะครับผม ก็จะมีฝั่งหนึ่งเป็นนักโทษแล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็นตำรวจนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ
งำงำงำ งำงำงำ
<laughs> งำงำงำเอา
เอ้าเฮ้ยเธอเอาของเขาไปกินน่ะ
งำงำงำ วันนี้เราก็อยู่กับ CatCASTer นะครับผม
สวัสดีค่ะน้ำนะคะ
อะไรต่อ
ไป เราต้องทำอะไรคะไม่เคยเล่นค่ะแต่แบ็คแคทชวนมาเล่น
วันนี้ฮะ ผมก็พา CatCASTer มานะครับ
เราต้องต่อยตำรวจ
อย่าไปต่อยมัน
นี่แน่เฮ้ยดูสิอาหารเช้าของเราน่ากินมากเลยอะ มีแฮมด้วยแล้วไอ้นั่นอะไรอะเฮ้ยแมวมีข้าวโอ๊ตด้วยมากินข้าวโอ๊ตเฮ้ยตำรวจแม่งชั่วแล้วอะไม่ใช่แล้ว
ตอนนี้นะครับผม ก็เป็นเวลา yard time นะครับ ก็คือเวลาทำกิจกรรมยามว่างของนักโทษนะครับ เราจะเป็นนักโทษที่ดีนะครับ แต่ตอนนี้
แมวมาออกกำลังกายกันบนนี้แมว
มีเครื่องออกกำลังกายด้วยฮะ มาเร็ว
ใช่เราต้องเดินฝืนกฎแรงโน้มถ่วง
เรามาดูชีวิตประจำวันของนักโทษกันดีกว่าว่าเราทำอะไรบ้างดีกว่า อุ๊ย แล้วทำไมตำรวจมันมายิงเราอะเราก็
ตำรวจมันชั่วไงฉันบอกเธอแล้ว
ทำตามปกติ แมวมาตรงนี้ด้วย แมวมาตรงนี้ มาตรงนี้
ฉันออกกำลังกายอยู่
ตรงนี้ก็มีที่ยกน้ำหนักด้วยนะครับผม
ยกได้ที่ไหนเล่าเราจะไปวิ่งตรงนั้นนะ
เล่นได้ปะ ทำไมคุณถึงมาติดคุกอยู่ที่นี่ครับผม
เดี๋ยววันก่อนฉันไปขโมยปลาทูน่าในเซเว่นมา
ส่วนผมนี่ก็ติดข้อหาขโมยลูกอมนะครับ แล้วไม่จ่ายตังค์นะฮะ อะไรเนี่ย วานาเอติเคป
ไม่ฉันไม่ออกไปหรอกในนี้มีปลาทูน่าให้ฉันกินทุกวันเลยเข้าใจไหมอีตำรวจหน้าโง่
จริงเปล่า ฉันมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่นะ ถึงคุกที่นี่ตำรวจมันจะไล่ยิงเราก็เถอะ
และอิ่มด้วย
นี่ว่ะวิ่งออกกำลังกายนะครับ ใน yard time แมววิ่งตามมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเขาวิ่งอยู่เขาวิ่ง
เราเป็นนักโทษที่ดีนะครับ เราเป็นนักโทษที่ดี เราจะวิ่งออกกำลังกายใน yard time นะครับผม
มานี่แมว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 
CatCASTer ก็วิ่งตามเรามา
แมว
ตามมา ตามมา ตามมา
โอเคเขาแตะเธอได้แล้ว
อุ๊ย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  ชีวิตประจำวันของผมก็อย่างเงี้ยแหละฮะ อยู่ในคุก yard time แล้วก็อาหารกลางวัน
อิ่มหนำสำราญโอ้วันนี้อาหารกลางวันมีข้าวราดแกงกะหรี่กับผัดผักด้วยแหละ
ไหนดูสิ
มากินกันเถอะ
นี่แหละข้าวราดแกงกะหรี่กับผัดผักเนี่ย
อ่าฮะ ใช่แล้ว
มัน เหมือนอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เนี่ย
มีนมด้วยอ๋อมันเป็นข้าวราดแกงกะหรี่กับซุปผักต่างหากล่ะ
มาเรากินกันดีกว่า
งำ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 อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย
แงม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  อร่อยจังเลย กินเยอะระวังอ้วนนะ งำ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 
ไม่ได้เราต้องกินอาหารให้หมดไม่อิ่มไปเอามาอีกจานนึง
ไปเอามา ฉันเอามาด้วย ฉันเอามาด้วยฉันเอามาด้วย
งำ
นั่งกินกันต่อ แงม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  แงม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  แงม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 
อร่อย อร่อยงำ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 เป็นชีวิตนักโทษที่สงบสุขเหลือเกิน
เฮ้ยเราไปนั่งกักกินกับคนอื่นดีกว่า นักโทษที่ดีครับ ก็มีปฏิกิริยาสัมพันธ์พูดคุยกัน
กินเสร็จแล้วไงเราต้องไปวิ่งเล่นกัน BlackCAT มาไล่จับกัน ฉันจับเธอได้ฉันจะเธอจะมีเสียง อย่างนี้ฉันจับเธอได้
โอ้ย
แล้วฉันก็จะวิ่งหนีเธอ
ได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อยู่เฉย
ตำรวจช่วยด้วยค่ะ เขาจะทำร้ายฉัน
ไม่
ตำรวจช่วยด้วยค่ะ ตำรวจ
อย่าหนีหาตำรวจสิ
ตำรวจช่วยด้วยค่ะ
ดูตำรวจมันถือปืนมาจะยิงป่าว
ตำรวจช่วยด้วยค่ะ อ้าวแบ็คแคทต่อยฉันแล้วค่ะ
นี่แน่โดน
คุณตำรวจ BlackCAT ทำร้ายฉันค่ะ
เธอเอาตำรวจมาเธอเอา
แบ็คอ้าตำรวจ ตำรวจคนนั้นค่ะไม่ใช่ดิฉันนะคะ
ตอนนี้ก็เป็น free time ครับเป็นเวลาว่างอิสระนะครับ free time นี่จะทำอะไรก็ได้นะครับ map นี้เป็นยังไงนะครับ map นี้ก็คือ map จำลองการเป็นนักโทษแล้วก็เป็นตำรวจนั่นเองนะครับตอนนี้เราเป็นนักโทษที่ดีนะครับเราก็จะอยู่แต่ในคุกทำตามเวลา free time เป็นเวลาว่างครับมาออกกำลังกายกันดีกว่าแมว โอ้ยจะต่อยฉันทำไม้
เย
วันนี้มาให้เอาคืนซะดีๆ
ตำรวจค่ะตำรวจคนนี้ค่ะตำรวจคนนี้ค่ะ
วันนี้เลยวันนี้เลย
คุณตำรวจค่ะ
ไล่ตบนะฮะไล่ตบ CatCASTer นะครับ ซุกซนดีนักวันนี้ วันนี้วันนี้
ตำรวจไม่งง
เฮ้ยแมวแย่แล้วตำรวจไล่ทำลายนักโทษกันใหญ่เลยอะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ไม่นะ ฉันยอมแล้วโอ้ my god อ่ะ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรโอ้ยตำรวจตอนนี้ฮะตำรวจก็ไล่ยิงเรา
บ้าเอ้ยฉันแค่คลานมันเป็นฟรีทานนะไอ้เบื้อกไอ้ตำรวจหน้าโง่เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ช่วยด้วย แมววิ่งมาก่อน แมววิ่งหนีมาก่อนอุ้ยตำรวจยิงเราโอ้ยช่วยด้วย
แมวตำรวจมันทำร้ายผู้บริสุทธิ์เมื่อกี้มันฆ่าเธอเราทำตัวเป็นนักโทษที่ดีอะ
เราต้องหาวิธีแหกคุกแล้ว
อ๋อดูสิมันเรียกเราแล้วโอ้ my god ดินเนอร์เราต้องไปดินเนอร์
ไม่ เราต้องหนีไม่
วิ่ง แต่เรารู้แล้วว่าตำรวจมันห่วยแตกตอนนี้เราต้องหาทางทำลายตำรวจพวกนี้ทิ้งซะ
เราต้องหาทางออกจากคุกที่นี่ครับคุกที่นี่มัน
แต่เราจะตอนนี้เราแอบเก็บปืนเนียนๆมาแล้วนะคะมานี่เร็ว
จับ แพะรับบาปมา
ใช่
ตอนนี้เป็นเวลาดินเนอร์นะครับเราต้องทำตัวเป็นคนดีไปก่อน มื้อเย็นนี้เป็นอะไรอะเหมือน
เป็นเหมือน ข้าวแล้วก็เนื้อทอดสเต็กแมวสเต็กมันคือสเต็กกับสาหร่ายใช่แล้ว
นี่สเต็กเหรอ โอเคเรามากินสเต็กกันดีกว่า
สเต็กกับสาหร่ายด้วย อร่อยจังเลย
แงมแงมไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไงขึ้นเราก็นั่งกินเหมือนเดิม
เราก็ต้องกินนะคะ <laughs> เพราะว่าการกินคือการเพิ่มพลังงานให้เราสามารถไปต่อสู้กับเรื่องร้ายๆข้างนอกนั้นได้ทั้งโรงอาหารมีแค่พวกเราอยู่2คน
คุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับตอนนี้ผมเป็นคนดีนะครับอย่าทำอะไรผมนะครับผม
มันชั่วดูสิมันจะยิงเราอีกแล้วทั้งที่เราทำตัวเป็นคนดี
ตอนนี้เป็นเวลาล็อกดาวน์นะครับ
ปึ๊บ
เป็นเวลาพักผ่อนของนักโทษนะครับ
พวกเราเกาะกันทั้งคู่เลยค่ะณจุดนี้ดูดูดูเธอก็เกาะฉันก็เกาะ
ตอนนี้ห้องขังก็จะถูกปิดไว้นะครับเราก็จะไม่สามารถออกไปไหนได้โอ้ my god ฉันไม่สามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้
วันนี้เถอะเรามาวางแผนในวันพรุ่งนี้กัน หลังจากที่น้ำได้รู้ว่าอีพวกตำรวจบ้านนั้นเป็นตำรวจชั่วค่ะก็เลยทำการขโมยคีย์การ์ดแล้วก็ขโมยปืนสั้นของตำรวจมาเนียนปะล่ะ
เราต้องแหกคุกออกให้ได้ เราต้องแหกคุกออกไปให้ได้เราต้องแหกคุกออกไปให้ได้เราจะไม่อยู่ที่นี่เราก็นอนนะครับ
เก่งเบ้าเก่งเบ้า
เป็นอยู่ในห้องขังฮะ
แล้วเรากำลังวางแผนจะขุดฝาชักโครกออกมานะคะเพื่อที่จะได้พบกับทางท่อระบายน้ำ
ต้องลงไปทางท่อระบายน้ำใช่ไหม
แล้วเราก็จะไต่ออกไปในท่อระบายน้ำนั้นใช่ฉันเคยเห็นสเคอร์ฟิลทำ เราจะต้องขุด ขุด พุด
ขุดไงขุดไงขุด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 เนี่ย
เออดูเสื้อฉันสิ
ทำไม
เสื้อฉันนี่คือพิมพ์เขียวของคุกแห่งนี้
ไปละไปละไปอยู่กับ Prison Break ไป ไปอยู่กับสเคอร์ฟิลไป
เล่นอะไรกันอยู่อ่ะ
โอเคตอนนี้เป็นเวลาอาหารเช้าแล้วนะครับเราต้องเริ่มแผนออกไปออกไปออกไปอย่าให้ตำรวจจับ แมวแมว
เราจะต้องไปกินเราเดินเฉยๆแล้วทำมันเดินไปกินอาหารเช้าแบบปกติ
อุ้ยแมวแมวแมว
โอ้ยแมว มันช็อตเขาอะเขายังไม่ได้ทำอะไรนะเขาจะกินอาหารเช้าอะ
ไปกินอาหารไปกินอาหาร ไปกินอาหารเราเริ่มแผนการแหกคุกของเราได้เราต้องทำเป็นคนปกติก่อนอันดับแรกคือหยิบอาหารมา แล้วพอตำรวจเผลอเราก็จะแอบไปเอาคีย์การ์ดเปิดประตู
ไง เธอรู้ทางเหรอเธอดูเสื้อฉันสิมันเป็นพิมพ์เขียวฉันบอกแล้วไง
ฉันมีพิมพ์เขียวจากเสื้อเธอมานี่เร็วแมวเราต้องสำรวจยาดก่อนในยาดอาจจะมีอาวุธอะไรก็ได้ให้เราแบบแหกคุกออกไปได้แมวประตูนี้ประตูนี้แมวมาประตูนี้เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูหน่อยเร็วตอนนี้ตำรวจเผลออยู่
ตำรวจคนไหนอยู่ในยาดเลย ไอ้แมวเข้ามา มันเปิดไปแล้ว
เอ้ยเข้ามา เฮ้ยมีทางลับทางดาดฟ้า
เราจะต้องเอาตัวรอดจากที่แห่งนี้ได้ไปดูพิมพ์เขียวของข้าพบแล้วพิมพ์เขียวของข้านำพาข้าไปด้านนั้น
เดี๋ยวเราจะไปไหนเนี่ย
เราต้องไปเอารถ โอ้ยแมวเขาล่วงแมวทำไงดี
ลงไปด้วยลงไปด้วย ตอนนี้นะครับเราก็ออกมาจากหยาดได้เร็วเร็วเราต้องแหกคุกให้ได้
ตลกเนี่ยล่ะไม่ได้เราต้องอยู่บนนั้นเราต้องขึ้นไปบนนั้น
เหมือนเราโดนหลอกล่อ เราทำอะไรกันเนี่ยเราต้องรีบทำเวลาแมว
เราต้องปีนกลับขึ้นไปโอ้แมวอย่าไปทางนั้น
ตำรวจเห็นเราแล้ว ทำไงดีทำไงดี เราต้องไม่โดนจับ
เราต้องเอาคีย์การ์ดแอบวางไว้ได้ไหม
ทำตัวเป็นคนดีมาตั้งนานนะครับ CatCASTer ทำเราเสียหมด
ไม่ฉันไม่น่าปีนตกลงมาเลยต่อตัวได้ไหม
เธอให้ฉันต่อ ฉันเหยียบหัวเธอแล้วปีนขึ้นไป
อ่ะต่อ <laughs> ถึงไหมไอ้เตี้ย
ไม่ถึง ไม่ถึง
ฉันกระโดด ดึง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 
จะถึงแล้วถึงแล้วถึงได้
เฮ้ยแมวฉันน่ะ
จับมือฉันไว้จับมือฉันไว้กระโดดมา
จับบ้าอะไรล่ะ
จับมือฉันไว้จับมือฉันไว้ เดี๋ยวเขาไปสำรวจทางให้แล้วกัน
บ้าเหรอฉันมีคีย์การ์ดไอ้เบื้อง
โอ้ยแมวตายเขาตาย
โอ้ MG
มันเป็นรั้วไฟฟ้าแมว
goodbye
หลังจากที่เราตายมาเราก็มาอยู่ในหยาดเช่นเคยครับตรงนี้มีมีดด้วยแมว
เจอกันที่เดิมที่ฉันหนีออกมาแมวเร็วตอนนี้ทางสะดวกแมวฉันเห็นเธอแล้วมาเอาคีย์การ์ดไป
ไม่ไหว
มันเห็นฉันแล้วแมวมันเห็นฉันแล้วแมวเร็วมาเอาคีย์การ์ดไปแมวมานี่แมวเอาคีย์การ์ดไปคลิกนี่คลิกคลิก
แมวมาเร็วมาเร็ว เอาไงอะ คล
คลิกิ
กไม่ได้คลิกไม่ได้ให้ไม่ได้
คลิกเนี่ยเมื่อกี้ให้ไปแล้วเนี่ย
มันให้อย่างนี้กันเหรอ
เอาไป
มันให้อย่างนี้กันเหรอมาเยี่ยมฉันหรือไงCatCASTer
ไปด้วยเดี๋ยวฉันจะยิงอีบ้านั่นเอง แมวเก็บปืนมาแมวเอาคีย์การ์ดมัน
ฉันช่วยโอ้ยแมวช่วยด้วยแมวช่วยแมวช่วยเขาด้วยแมวช่วยด้วยเขาจะโดนจับแล้วแมวยิงแมวยิงมันแมวยิงมัน
แมวเอาคีย์การ์ดจากมัน ยิงแล้วแมวหมดแล้วแมว
เขาเอามีดฟันมาแล้ว
ฆ่ามันสิแมว
โอ้ยแมวช่วยด้วยแมวเขาโดนจับแมวเขาโดนจับ แผนแรกก็พังทลายไปอย่างไม่น่าพังนะครับเพราะCatCASTer กระโดดลงนะ
ไม่ใช่ฉันหิวไงฉันเลยอยากจะกลับมากินข้าวก่อน
เรามีแผนสำรองไหมCatCASTer คุกที่นี่มันแหกยากเหลือเกิน
แผนเดิมแล้วแหละ แผนเดิมแหละเดี๋ยวฉันไปหาคีย์การ์ดเธอไปหาปืนโอเค
คุกเกิดการจราจรเอาปืนมาเอาปืนมาเอาปืนมา ยิงมันยิงมัน
ฆ่าตำรวจคนนี้ฆ่าตำรวจคนนี้
ยิงตำรวจยิงตำรวจยิงตำรวจเร็ว เร็วเร็วเร็วเราต้องเอาปืนมาจากตำรวจนะครับตอนนี้เราเกิดการจลาจลนะฮะ แมวเข้าไปข้างในแมวเข้าไปข้างในแมวเข้ามาเร็ว แมวข้างในเป็นคลังอาวุธแมว เราต้องมาเอาคลังอาวุธก่อนแมวคลังอาวุธโหเต็มเลยอาวุธเต็มเลยแมวลูกซองก็มีตรงนี้นี่แหละ ที่ทำให้เราหนีไปพร้อมยังพวกเรานักโทษเราจะแหกคุกออกไปจากที่นี่
ตำรวจเตือนหน้าเขา
เราต้องแหกคุกออกไปให้ได้ ฆ่าตำรวจ หาคีย์การ์ดหาคีย์การ์ดเพิ่มหาคีย์การ์ดเพิ่ม
แมวฉันว่าฉันเจอคีย์การ์ดแล้วนะฉันได้คีย์การ์ดแล้วแมว
ได้คีย์การ์ดแล้วเหรอมาทางนี้เร็วแมว
แมวเขาอยู่บนเพดานแมวเขาอยู่บนเพดาน
ห้องไหน
ห้องนี้ไง
bathroom เหรอ แป๊บนึงอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งเราต้องแอบก่อน เราต้องหาทางออกแมวเธอไปดูลาดราวเธอดูลาดราวให้เขาเดี๋ยวเขายิงมันยิงมันยิงมัน เราต้องทำแบบคุกจริงดิแมวทำเหมือนแหกคุกจริงๆแมวเราต้องไปห้องมอนิเตอร์ข้างๆนะครับเพื่อดูว่าเราจะออกจากทางไหนได้แมวมานี่เร็วแมวมานี่เร็วตามมา cover หน่อยเร็ว แมวแมวอยู่นี่ห้องนี้แมวแมวมานี่ เร็วเข้ามาเข้ามาเข้าไปดูมอนิเตอร์เข้าไปดูมอนิเตอร์เข้าไปดูมอนิเตอร์ ดูกดได้กด E ได้กดดูได้ดูได้ ดูได้
ดูสิ กด E เหรอ
เออเขาเราลุกยังไงวะ
เธอมโนแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่เขาดูอยู่
เมาเหรอ
กด spacebar ออกแมวลองดู
กระโดดมาสิ
เดี๋ยวเขา cover ให้เร็วๆกด E ทางไหนที่เราจะออกจากที่นี้ได้ เร็วๆดูมอนิเตอร์ไว้
ได้
ดูมอนิเตอร์ไว้
ตอนนี้ตำรวจอยู่ที่ยาดหนึ่งคนค่ะต้องออกทางยาดตอนนี้เพราะ
ไม่ทางยาดอันตรายแมวแล้วเขาไม่ไหวแล้วแมวเขาต้านทานไม่ไหวแล้วออกมาแมวออกมาเดี๋ยวเขาเกิดแมวออกมา
เพลงออกยังไงอะ
เดินออก spacebar spacebar
แมวเขาตายแล้วอีบ้าเธอไม่ตอบวิธีการออกกันก่อนวะไปต่อไปต่อไปต่อ
เราต้องเข้าไปห้องครับเพื่อปล้นอาวุธ บังอาจนักเจ้าตำรวจ
เถอะอีบ้า
หมอบไว้หมอบไว้เดี๋ยวตำรวจรู้ว่าเรามาอยู่หน้าประตูแมวมานี่แล้วหมอบหมอบหมอบ
มันไม่รู้มันก็โง่อะไรยืนอยู่5 คน 6 คน
เข้าไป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 เร็วเข้าไปเร็วเข้าไป
หมอบจะเดินเข้าไปไม่ทันเห็นไหมมัวแต่หมอบไอ้เบื้อ
ไปเอาปืนมาไปเอาปืนลูกซองมา โอ้ยแมวแมวไม่ไหวแล้วตำรวจมัน
รอกันตรงนี้แหละเดี๋ยวพอมันเปิดปุ๊บเราเข้าเลย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวบ้าอะไรล่ะเธออยู่เฉย
ฉันตายแล้วเธอดูผิดคนแล้วหมอบไว้หมอบไว้
นั่นแหละมันเปิดแล้ว
ไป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 เข้าไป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 เอาอาวุธแมวอุ้ยมันบังฉัน เข้าไปเอาอาวุธเข้าไปอาวุธ
แมวฉันอยู่บนเพดานแมวมันยิงฉันแล้วโอ้ฉันลงมานอน
ช่วยด้วยโดนจับเขาโดนจับ เขาโดนจับ
ฉันไม่นอนจับฉันตายฉันออกมาอยู่หยาดแล้วแมว
เฮ้ยมีคนมีคีย์การ์ดแมวคนนี้มีคีย์การ์ดแมว
เจ๋งเจ๋งเจ๋งตามมันไป
เฮ้ยเพื่อนพาเราออกจากคุกที
แมวเปิดให้เขาก่อน
สุดยอดครับตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนที่มีคีย์การ์ดเฮ้ยคนนี้เขารู้ทางแมว เขารู้ทางจะหนีทางท่อประปาแมว เฮ้ย ท่อระบายน้ำครับ เราคือ prison break เฮ้ยอย่านี่แมวไปอีกท่อนึงดิแมวไปอีกท่อนึง
แล้วมันไปได้
เราก็เลยขึ้นยังแมวช่วยด้วย แมวแมว แมวตำรวจตามขึ้นไปจับเธอแล้ว
ไปด้วยมา โอ้ยสรุปเมื่อวานก็หนีไม่ได้อีกแล้วเนี่ยทำไงดี
เราต้องวางแผนไว้แล้วล่ะเราต้องไปหาอุปกรณ์เพื่อทำการแหกคุกให้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรนี่อะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีค้อนด้วย
เอ้ยแล้วเอาค้อนไปทำอะไรอะทุบกำแพงเหรอ
เอาไปทุบหัวตำรวจหรือเปล่า
โอ้ตำรวจบ้าเหรอเฮ้ยหรือว่าแผนจะเคอร์ฟิวเราจะเป็นไปได้
เราต้องหาวิธีเอาค้อนไปทุบประตูแมวเอาค้อนทุบประตูดิ ได้ไหมได้ไหม
ลองดิ
ทุบดิทุบประตู มีอะไร
บ้าไปแล้วเธอทุบไอ้นี่เว้ยทุบไอ้นี่ทุบไอ้นี่เออทุบสีแดงๆโอ้ย
ทุบสีแดงๆทุบสีแดงๆเดี๋ยวทุบหัวฉันนะอย่าด้วย <laughs> ลองไปหาที่ทุบเผื่อทำอะไรได้
เสื้อฉันแมวเราจะต้องไป เอาลายทางพิมพ์เขียวที่เสื้อของฉันไปจัดการเว้ย
ทุบโต๊ะทุบโต๊ะทุบ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ
เราดูเขาทุบสิ
เหมือนทุบตุ๊กตุนอะ
เคอร์ฟิวมันเริ่มจากทุบไอ้นี่ก่อนไม่ใช่เหรอก๊อกน้ำนี่ฉันเป็น
<laughs> ทุบอะไร
FC
ทุบได้ไหมทุบได้ไหม
มันไม่ได้ตอนเคอร์ฟิวมันต้องเลื่อนก๊อกน้ำอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลองทุบส้วมดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทุบส้วมได้ทุบส้วมเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาดูเฝ้าต้นทางให้เฝ้าต้นทางให้เร็วๆ
ทุบได้ทุบได้เฮ้ยเธอต้อง
เขาเฝ้าต้นทางให้
มาดูสิจะได้เห็นไงท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเวลาทุบส้วมเป็นยังไง
เดี๋ยวดูต้นทางให้ก่อนดูต้นทางให้ก่อน
มันไม่มาหรอกมานี่ไม่มีใครเข้ามาหรอกเข้ามา
ทุบทุบทุบ
เฮ้ยดูดิน้ำกระเด็นแค่
ทุบ เฮ้ยตายแล้ว
อุ้ย ล็อกดาวน์แล้วแมวล็อกดาวน์แล้วแมว
รีบทำลายรีบทำลาย
โอ้เดี๋ยวตำรวจกลับมาช่วงล็อกดาวน์เป็นช่วงที่ตำรวจกลับเข้ามา
เราต้องทุบแล้วฮะหมอครับเดี๋ยวผมจะยกส้วมนะฮะ
อ๋อ
ทุบไปจะยกโถส้วม
ทุบอยู่
ยกโถส้วม
แน่ใจว่ามันจะแตกหรือมันก็แค่เป็นเอฟเฟกต์เฉยๆอะ
ทุบไปเฮ้ยแตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไง
ออกสิรออะไร
มันเขียนอยู่เธอไปดิมันเป็นเราจะออกยังไงอะ
ออกสิหมอบหมอบ
ออกไงอะ
หมอบเร็วมีคนมามีคนมาไม่มีอะไรทั้งนั้นพวกไม่มีอะไรทั้งนั้นเอ้ยมันรู้แล้วตายแล้ว
หมอบ ทำไงอะ ไปไงต่ออะ
คานไปข้างหน้า คานไปข้างหน้าคานไปข้างหน้า
ทานแล้วมันไปอะทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกัน
นู่นทางนู้นทางออกทางนู้น
ไอ้บ้าถอยออกไปฉันติดมันอะทางนู้นทางนู้นทางนู้นไอ้เบื้องมันไม่มันมายิ้มใส่หน้าฉันน่ะ
<laughs>
ไปดิไอ้เบื้อกมันแมวมันขวางเขาว่า
ทางออกอยู่ทางนี้แมวเร็วๆมันตายแล้ว
เฮ้ยมันตายได้ไงอะ
มัน reset ตัวละครเร็วๆเร็วๆเร็วๆวิ่งมาดูท่า
เออมันไม่รู้ซะแล้ว
คอนหาครับท่าเดิน
ไปดูหน้าเธอยิ้มยิ่งฟันอีกนะฮะ
คอนหา คอนหา
ไปดิไปดิ
ออกได้แล้วเดินออกมาได้แล้วขออภัยครับตัวใหญ่ไปหน่อยออกมาแล้วเร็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 วเราจะออก
สุดยอด
ท่อใต้น้ำครับ
ฉันบอกแล้วว่าจะเคอร์ฟิวเป็นความจริงนี่
ต้องเช็คก่อนว่าทางปลอดภัยไหมทางสะดวกไหมเฮ้ยได้ยินเสียงปืนข้างบนไหม ได้ยินเสียงปืนไหม
เออดิเราต้องไปข้างหลัง
จะออกได้ไหมอะ
ไม่ได้หรอกเธอไปอีกทางนึงเชื่อฉันเราต้องมีคีย์การ์ดก่อน
แมว ขึ้นไปขึ้นไปเธอนำทัพก่อนขึ้นไปสิ
ออกมาเร็ว
ออกมาได้แล้วครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้เราก็ออกคุกมาได้แล้วครับแล้วไงต่อ ประตูทางออกอยู่ตรงนู้นแมวเร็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 วหมอบไว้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 
What?
หมอบไว้เราทำบ้าอะไรกันเนี่ย
ทำไมต้องออกมาจากคุกที่อิ่มหนำสำราญนั่นด้วย
ตำรวจมันโหดร้ายเกินไปตำรวจมันรังแกประชาชนตอนนั้นอะเราอยู่ไม่ได้
ตำรวจมันชั่ว
เราต้องออกให้ได้ครับแย่แล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแมวเราต้องรีบแล้วล่ะ
บันไดอยู่แค่เอื้อมนี่ถ้าเราจะออกเราต้องออกทางนี้
ออกได้แล้วออกได้แล้ว
นี่ไงแมวตอนนี้เราออก
ฮ่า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 ตอนนี้เราก็อยู่หน้าคุกแล้วนะครับเราก็จะ
ได้แล้ว
กระโดดออกไปจากคุกที่แสนอันเลวทรามแห่งนี้นะครับผม พร้อมไหมแคตเตอร์
พวกเรากำลังเต้นฉลองชัยกันอยู่
ถ้าเกิดเรารับ1 ถึง 3แล้วก็กระโดดลงไปเลยนะ
ไป
พร้อมไหม
หนึ่ง
นับเลย
สอง สามไป
ตุ้ม โอเคครับผมไปเราไปสู่อิสรภาพของเราครับคุณผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เราก็เป็นคนธรรมดาแล้วครับผม เราจะไปล้างแค้นพวกตำรวจเร็วๆนะฮะที่แบบเราไม่ได้ทำอะไรก็ยิงเรานะครับ พร้อมไหมแคตเตอร์เห็นไหมครับปืนเราถือ
ใช่ พร้อมแล้ว
AK โอเคเราไปล้างแค้นกันเลยดีกว่า
ปังปังปัง
ไปเลยในเวลาล้างแค้นแล้วขับรถด้วยความเร็วสูงนะฮะ
โกโกโก
ฟาสแปดยังต้องยอม
ไปเลย
โอเค เรามาเอาคืนตำรวจกันครับเอาเว้ยเอาเว้ยไอเสือบุก
ยังไงมันอยู่บนนั้นมันอยู่บนนั้นมันอยู่บนนั้น
มันอยู่ข้างบนแมวยิงมันยิงมันยิงมัน
เออ
ยิงมัน
เฮ้ยเขาโดนจับเขาโดนจับช่วยด้วยแมวมาช่วยเขาก่อน
เขาโดนยิงอยู่แมวช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้เขาจะตายแล้วแมวเขาจะตายแล้วเอื้อ
ไอ้แมวมาช่วยเขาก่อน
เฮ้ยแมวตำรวจบุกถึงฐานเราเลยอะดูดิแม่งโอ้ยลง
ช่วยพ่อเลยนะฉันอยู่ในห้อง
แมวช่วยด้วยมันจะจับเขาแล้วแมวเฮ้ยโดนจับไม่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 
สวัสดีนายกลับมาแล้วเหรอ
เพิ่งออกไปเมื่อกี้ก็กลับมาไวเหลือเกิน ไหนบอกว่าจะล้างแค้นไงล่ะ
ทำไมฉันต้องกลับมานั่งกินไอปลาทูน่าอยู่ในนี้อีกแล้ว แมวนั่นไงค้อน
เอาอีกแล้วเลย
ทางออกของเรามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาอีกแล้วเลย
เราจะออกไม่ได้แล้วเฮ้ เราจะได้ออกไปอีกครั้งหนึ่งแล้
เราจะออกไปโดนจับไหมเนี่ย
ว
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชม Roblox Map Prison Life นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องผมแล้วก็อย่าลืมช่อง CatCASTer ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมขอตัวไปแหกคุกต่อนะฮะไปแล้วครับผมบ๊ายบาย